สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูมอสอีกครั้งนะคะ ขอโทษด้วยที่หายไปนานเนาะนะคะ วันนี้ครูจะมาเก็บตกเรื่องวงกลมนะคะ ให้จบนะคะ วันนี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายของวงกลมแล้ว ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยเนาะ อันนี้ที่ครูค้างไว้นะคะ ใน EP ที่แล้วก็คือตัวอย่างที่5เนาะเป็นตัวอย่างที่เราจะใช้ทฤษฎีบท เส้นสัมผัสตั้งฉากกับรัศมีที่จุดสัมผัสนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดู EP ที่แล้วนะคะ เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วเรามาเริ่มเลยเนาะ ในตัวอย่างที่ 5 นี้นะคะ โจทย์บอกว่าให้เราหา AB นะคะ AB คือตรงนี้ เนาะ เดี๋ยวครูลากเส้นไว้เลยแล้วกันนะคะ เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามหาเนาะ จงหา AB เมื่อ PQRS เป็นจุดสัมผัสนะคะ โจทย์บอกว่า P Q R S ทั้ง 4 จุดนี้เป็นจุดสัมผัสนะคะ ของวงกลม O ซึ่งมีรัศมียาว 2 หน่วย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเริ่มหาไปเรื่อยๆเลยนะคะ เริ่มจากสิ่งแรกที่โจทย์กำหนดมาเลยค่ะนักเรียนนะคะ โจทย์บอกว่า PQRS เนี่ยเป็นจุดสัมผัสนะคะ การที่ PQRS เป็นจุดสัมผัสเนี่ยมันบอกอะไรเราได้นะคะ มันก็จะบอกเราว่าเส้นสัมผัสนั้นเนี่ยมันตั้งฉากกับรัศมีที่จุดสัมผัสถูกไหมคะเดี๋ยวครูจะเริ่มเขียนเลยเนาะ บางคนอาจจะงงอยู่ เนื่องจาก P Q R S เป็นจุดสัมผัสนะคะ 4 จุดนี้เป็นจุดสัมผัสนะคะ ทำให้เราได้ว่า ตรงนี้เนาะ O P เดี๋ยวครูขอเพิ่มจุดนิดนึงเนาะนะคะ เวลา เขียนจะได้ง่ายขึ้น ให้ตรงนี้เป็น ตำแหน่งที่จุดตัดตรงนี้คือจุด C นะคะ แล้วก็ครูให้ตรงนี้เป็นจุด D นะคะ จะได้ง่ายต่อการเขียนพิสูจน์เนาะ เนื่องจาก PQRS เป็นจุดสัมผัสนะคะ มันจะทำให้เราได้ว่า OPC นะคะ OPC อะไรอีกตรงนี้OQB นะคะ OQB อะไรอีกเอ่ย ตรงนี้ ก็คือ ORD เนาะนะคะ อีกอันนึงค่ะ อันสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ค่ะ OSA นะคะ ทำไมครูถึงเขียนว่า 4 ตัวเนี้ยมันเท่ากันนะคะ เพราะว่า มันมีค่าเท่ากับ 90 องศาเหมือนกันหมดเลย ถูกไหมคะ เพราะว่าตามทฤษฎีที่บอกไว้ว่ารัศมีเนี่ยมันจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัสถูกไหมคะ มันก็เลยทำให้เราได้ว่าทั้ง 4 มุมเนี่ยมันมีขนาดเท่ากับ 90 องศานะคะ คราวนี้พอเรารู้ว่าทั้ง 4 มุมเนี่ยมีขนาด 90 องศา มันบอกอะไรเราได้อีกนะคะ มันก็ทำให้เรารู้ว่าไอ้สี่เหลี่ยมทั้ง 4 รูปนะคะ เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมรูปน้อยๆทั้ง4รูปเนี่ย มันจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ถูกไหมคะ ทำไมถึงเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดูง่ายๆเลยค่ะ ตรงนี้คือมุมฉาก ตรงนี้ก็จะเป็นมุมฉากด้วย ถูกไหมคะ ตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้ก็เป็นมุมฉากด้วยนะคะ มันก็จะบีบให้รูปเล็กๆทั้ง4รูปเนี่ย มุมทั้ง4มุมเป็นมุมฉากทั้งหมดนะคะโอเค เราก็เขียนตอบเลยนะ ดังนั้น สี่เหลี่ยม มีสี่เหลี่ยมอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสี่เหลี่ยมรูปนี้ OPCQ นะคะ OPCQ สี่เหลี่ยมอะไรอีก แล้วแต่เราจะเริ่มจุดไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย ต่อไปจะเป็นสี่เหลี่ยม OQBR รูปต่อไปเลยค่ะ เราเห็นสี่เหลี่ยมรูปเล็กอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยม ORDS เนาะ แล้วก็สี่เหลี่ยมอีกอันนึงค่ะ อันสุดท้ายนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยม OPAS เนาะ สี่เหลี่ยมทั้ง4รูปนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ตามที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้เนาะนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่โจทย์บอกอีกอย่างหนึ่งมาค่ะ ก็คือรัศมีเนี่ยมีความยาวเท่ากับ2หน่วยนะคะ เรามาดูว่าตรงเนี้ยมันบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ รัศมียาว2หน่วยก็คือตรงเส้นสีน้ำเงินถูกไหมคะ ทั้ง4เส้นเนี่ยยาว2หน่วยหมดเลยนะคะเรามาเขียนบอกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเขียนอธิบายก่อนว่ารัศมีทั้ง4เส้นที่ครูทำไว้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ2หน่วยเนาะ ตามที่โจทย์บอกมานะคะ เนื่องจาก OP เท่ากับ OQ เท่ากับ OR เนาะ แล้วก็เท่ากับอะไรอีกอันนึงคะ รัศมีอีกอันนึงก็คือ OS เนาะนะคะ เท่ากับกี่หน่วยคะ เท่ากับ2นะคะ เพราะว่านี่คือรัศมีวงกลมถูกไหมนะคะ พอเรารู้แล้วว่ารัศมีวงกลมทั้ง4เส้นเนี่ยมีค่าเท่ากับ2หน่วยมันบอกอะไรเราได้นะคะ มันก็จะบอกเราได้ว่า ตรงนี้ค่ะเด็กๆ ตรงนี้จะยาวเท่าไหร่คะ เท่ากับ2นะคะ ถูกต้อง ที่เท่ากับ2เพราะอะไรเอ่ย ก็ในเมื่อรูปเนี้ยสี่เหลี่ยมรูปเล็กเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากถูกไหมคะ คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือด้านที่มันอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ มันก็เลยทำให้ครูได้ว่าตรงนี้เท่ากับ2นะคะ ในทางเดียวกันนักเรียนดูตรงนี้ค่ะ DS ก็เท่ากับ2เหมือนกันถูกไหมคะ เพราะว่ามันตรงข้ามกับด้านนี้ อันต่อไปเลยค่ะ ตรงนี้เท่ากับ 2 ด้านที่อยู่ตรงข้ามก็ต้องเท่ากับ 2 ด้วยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะตรงนี้ นะคะ อยู่ตรงข้ามกับอันนี้ ก็จะได้เป็น 2 นะคะอ่ะครูจะจบแค่ตรงนี้ค่ะ นะคะมาดูว่าทำไมครูถึงจบแค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า หาแค่นี้มันก็เพียงพอที่เราจะเอาไปใช้หา AB ได้แล้วนะคะ ก็เพราะว่าเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ เห็นตรงที่ครูไฮไลท์สีเหลืองไว้นะคะ เมื่อมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว เราก็สามารถใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสมาแก้ปัญหาได้ ถูกไหมคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะได้ AB แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเขียนบอกก่อนนะว่าไอ้ที่เราหาไว้เนี่ย ที่รัศมีเท่ากับ 2 หน่วยเนี่ย มันทำให้เราได้ว่า AS นะคะ อะไรอีก SD DR แล้วก็อีกอันนึงคือตรงนี้ RB นะคะ เท่ากับ 2 หน่วยด้วย ถูกไหมคะ พอได้คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะอ่ะโอเค คราวนี้เราจะมาหาด้าน AB นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถามหานะคะอ่ะเราก็จะเริ่มจาก ทฤษฎีบท พีทาโกรัสนะคะ เราจะได้ว่า A B กำลังสองถูกไหมคะAB กำลังสองเนี่ยซึ่งเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ มันจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันถูกไหมลูกตรงนี้AD กำลังสองเนาะ เท่ากับ AD กำลังสองบวกกับ DB กำลังสองนะคะเริ่มหากันเลยค่ะ AB กำลังสองเราไม่รู้เราก็ติดไว้นะคะ ส่วน AD ก็คือตรงนี้นะคะ ก็จะได้ว่าตรงนี้ 2 ตรงนี้ 2 รวมกันก็คือเป็น 4 หน่วยนะคะ ได้เป็น 4 กำลังสอง ส่วนอีกอันนึงค่ะคือ DB นะคะ DB คือตรงนี้ก็คือ 4 หน่วยเหมือนกันเนาะ ก็เป็น 4 ยกกำลังสองนะคะ คราวนี้ก็แค่แก้สมการหา AB ก็เป็นอันจบค่ะมาหาให้จบกันเลยเนาะ4กำลังสองก็คือ 4 2 ตัวคูณกันนะคะ ก็คือ 16 นะคะ 16 บวก 16 เป็นเท่าไหร่เอ่ย 32 ถูกไหมคะ ดังนั้น AB ของเราก็จะเท่ากับ root 32 โอเคเนาะเรามาดูค่ะว่า root 32 เนี่ยมันสามารถถอด root ได้ว่ายังไงนะคะ 32 เนี่ยมันคือ 2 5 ตัวคูณกันนะลูกเนาะนะคะ หลักการถอดรากที่ 2 ก็คือมี 2 ตัวก็คือสามารถถอดออกมานอกรูทได้เนาะ นะคะ เราจะเห็นว่า 2 ถอดออกมาได้ 2 ตัวนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะจึงเป็น4 รูท 2 หน่วยค่ะ เป็นอันจบ 1 ข้อนะคะสำหรับที่ค้างไว้นะคะของ EP ที่แล้วเนาะ โอเคจบค่ะ เราจะไปต่อที่ทฤษฎีอันต่อไปกันเลยเนาะนะคะ เกือบจบแล้ว อ่ะ ทฤษฎีต่อไปนะคะคือทฤษฎีบทที่14ค่ะเขาบอกไว้ว่า เส้นตรง ที่ตั้งฉากกับรัศมี เส้นตรงที่กับรัศมีที่จุดหนึ่งของวงกลมจะเป็นเส้นสัมผัสวงกลมที่จุดนั้นนะคะ ก็ ไม่ได้ยากอะไรเนาะตัวเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการพูดกลับไปกลับมาของทฤษฎีเดิมๆนี่แหละนะคะเขาก็เพียงแค่จะบอกเราว่าถ้ามีเส้นตรงเส้นหนึ่งเนี่ยอันนี้เห็นไหมคะเส้นตรง PQ ถ้ามันไปตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมเมื่อไหร่นะคะอีเส้นตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นสัมผัสนะคะที่จุดนั้นก็คือที่จุด R ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเราแค่เติมข้อความลงไปนะคะอันนี้ไม่มีอะไร อ่ะจากรูปนะคะเราจะเห็นว่ามันเป็นรูปวงกลม O เนาะ เส้นตรง PQ นะคะอันนี้คือสัญลักษณ์การตั้งฉากนะคะเขียนแบบนี้ ตั้งฉากกับรัศมีส่วนของเส้นตรง OR เนาะนะคะ ก็ตามทฤษฎีเลยค่ะมันจะทำให้เราได้ว่า PQ เนี่ยเป็นเส้นสัมผัสของวงกลมถูกไหมคะก็คือเขาบอกไปว่าเส้นตรงไหนที่มันมาตั้งฉากกับรัศมีนะมันจะเป็นเส้นสัมผัสนะคะแล้วเป็นเส้นสัมผัสที่จุดไหนก็คือเนี่ยจุดตรงนี้นี่เองนะคะ โอเคตรงนี้แสดงว่าตัวอย่างที่1เราก็จะตอบว่าเส้นตรง PQ ของเราเนี่ยจะสัมผัสกับวงกลมที่จุด R ถูกไหมคะไม่มีอะไรนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้นำไปใช้ในการออกข้อสอบหรือคำนวณมากเท่าไหร่นักนะคะก็พอให้รู้ไว้เนาะค่ะไปต่อกันเลยที่ทฤษฎีบทที่15นะคะ ทฤษฎีบทที่15ก็เป็นทฤษฎีที่ไม่ได้มีอะไรมากเช่นเดียวกันนะคะเขาก็เพียงบอกเราแค่ว่าส่วนของเส้นตรง2เส้นนะคะ ส่วนของเส้นตรง2เส้นที่ลากจากจุดหนึ่งภายนอกวงกลม มาสัมผัสวงกลมเดียวกันเดี๋ยวค่อยๆทำความเข้าใจกับทฤษฎีไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือจุดภายนอกวงกลมนะคะเราจะเห็นว่า ลากสีน้ำเงินเนี่ยมันคือส่วนของเส้นตรงถูกไหมคะ เราเห็นไหมอันนี้เป็นส่วนของเส้นตรง2เส้นนะคะ ที่มันลากจากจุดหนึ่งที่มันอยู่นอกวงกลมจุดที่พูดถึงจุดนอกวงกลมก็คือจุด A นั่นเองนะคะเขาบอกว่าถ้าลากส่วนของเส้นตรงมาสัมผัสวงกลมเดียวกันเมื่อไหร่ปุ๊บนะคะอีเส้น2เส้นนั้นเนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ โอ้ยมือครูไปโดนอีกแล้วอ่ะโอเคเนาะไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกับทฤษฎีไปด้วยกันเลยนะคะจากรูปวงกลม O นะคะโจทย์บอกว่า ส่วนของเส้นตรง AB ตรงนี้ถูกไหมคะเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ที่ครูลากอยู่ สัมผัสกับวงกลมที่จุดไหนนักเรียนตอบครูได้ไหมคะ สัมผัสกับวงกลมที่จุด B นะคะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งค่ะ AC ส่วนของเส้นตรง AC คือตรงนี้นะคะสัมผัสกับวงกลม O ที่จุดไหนคะ ก็คือที่จุด C นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยทำให้เราได้ว่า AC เท่ากับกี่หน่วยคะตามทฤษฎีนักเรียนตอบครูได้ไหมลูก ตรงนี้จะเท่ากับเท่าไรเอ่ย ก็จะเท่ากับ 11 เซนติเมตรนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนหน่วยเนาะเขียนผิดนะคะ อันนี้เป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ ก็ตามทฤษฎีเลยเนาะ ส่วนของเส้นตรงนะคะ ที่มันลากมาจากจุดนอกวงกลม แล้วไปสัมผัสวงกลมเดียวกัน มันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ ก็ไม่ยากเนาะ นำไปใช้นะคะ ก็จะมีตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียว เพราะว่าไม่ได้มีอะไรมากนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ จะถึงทฤษฎีสุดท้ายแล้วค่ะนะคะ เราจะจบเรื่องวงกลมกันแล้วนะคะ อ่ะ อันดับต่อมานะคะ ก่อนที่จะไปเข้าทฤษฎีบทสุดท้ายนะคะ ครูมีคำศัพท์มาให้นักเรียนดูทั้งหมด2คำก่อนนะคะ ศัพท์2คำเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะคะ ถ้านักเรียนมองรูปไม่ออก แล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ นักเรียนจะไม่สามารถใช้ทฤษฎีบทสุดท้ายนี้ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่าคำศัพท์ที่เราควรรู้คืออะไรนะคะ อ่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นสัมผัสของวงกลม แล้วก็คอร์ดของวงกลมนะคะ ศัพท์ที่เราควรรู้มีอยู่2คำค่ะ อ่ะ คำแรกเลยนะคะ ก็คือไม่ใช่คำเนาะ โอ้ มันยาวอยู่นะคะ ศัพท์คำแรกนะคะ ที่เราควรรู้จักก็คือมุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสค่ะนะคะ มันน่าจะยาวหน่อย แต่ถ้าเราดูรูปเนี่ย เราก็น่าจะเข้าใจเนาะ ก็คือตามที่เขาเขียนไว้เลยค่ะ มุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสนะคะ ก็จะเห็นว่ารูปนี้เรามีอยู่2เส้นด้วยกันนะคะ นี่คือคอร์ดถูกไหมคะ เส้นสีเขียวๆเส้นนี้นะคะ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินตรงนี้คือ เส้นสัมผัสถูกไหมคะ เพราะว่าตัดกับวงกลม1จุดถูกไหม แล้วเราจะเห็นว่าตรงเนี้ย ตรงสีแดงๆเนี่ยคือมุมถูกไหมคะ ก็ตามชื่อเรียกเลยค่ะ มุมตรงเนี้ยมันเกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสนะคะ เราก็เลยเรียกมุมนี้ว่ามุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัส โอเคนะ ไม่ยากนะคะ อ่ะ คำศัพท์คำต่อมาที่เราควรรู้ค่ะ ก็คือคำว่า มุมภายในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนะคะ ยาวแต่ไม่มีอะไรเนาะ ถ้าเราดูรูปเป็นนะคะ เราก็จะเห็นว่า สีแดงๆตรงนี้ก็คือมุมถูกไหมคะ แล้วก็เป็นมุมภายในส่วนโค้งถูกไหมลูกนะคะ มันเป็นมุมภายในส่วนโค้งแล้วมันมีคุณสมบัติยังไงอีกนะคะ ก็คือมันเป็นมุมภายในส่วนโค้งที่มันอยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนะคะ ซึ่งคอร์ดในข้อนี้ก็คือเส้นสีเขียวๆถูกไหมนะคะ มุมภายในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด โอเคเนาะ นี่คือศัพท์2คำที่เราควรรู้นะคะ ทบทวนอีกรอบค่ะ รูปข้างบน ถ้าเราไม่เห็นคำศัพท์เราตอบครูได้ไหมนะคะ ว่ามุมอันนี้คือมุมอะไร มุมนี้คือมุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสนะคะ ส่วนอีกรูปหนึ่งค่ะ มุมตรงนี้คืออะไรเอ่ย คือมุมภายในส่วนโค้งที่มันตรงข้ามกับคอร์ดนะคะ แค่นี้เองไม่ได้ยากอะไรเนาะ โอเคค่ะ เราไปเข้าทฤษฎีบทสุดท้ายกันเลย นะคะ ทฤษฎีบทสุดท้ายของเรื่องวงกลมแล้วค่ะ ทฤษฎีบทที่16นะคะ เขากล่าวไว้ว่ามุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัส วงกลมที่จุดสัมผัส จะมีขนาดเท่ากับ มุมภายในส่วนโค้งของวงกลมที่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้น นะคะ ยาวนิดนึง แต่ถ้าเรากลับไปดูที่รูปนะคะ เราเขียนเป็นทฤษฎีนักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ทฤษฎีที่ 16 บอกเราไว้ว่าอะไร เขาแค่จะบอกเราว่า มุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสถ้าดูจากรูปนี้นะคะ มุมที่ครูกำลังระบายสีอยู่เนี่ยคือมุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสถูกไหม เขาบอกว่าเป็นยังไงคะ จะมีขนาดเท่ากับ มุมภายในส่วนโค้ง ก็คือมุมตรงนี้ถูกไหมคะ ที่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้น ก็หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราพูดถึงมุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัส กับมุมภายในส่วนโค้งที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดที่เราพูดถึงเนี่ย มุมสองมุมนั้นเนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากัน แค่นั้นเองนะคะ ไม่ยากเนาะ คือถ้า ตรงเนี้ยมีขนาดเท่าไหร่ มุมภายในส่วนโค้งที่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้นก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวทำโจทย์ไปเรื่อยๆก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันเลย วันนี้ครูมีตัวอย่างมาให้ 3 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ มาเริ่มที่ตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ จากรูปเนี่ยเขาให้รังสี PA มานะคะ แล้วก็รังสี PB มา แล้วก็สัมผัสวงกลมที่จุด A กับจุด B ตามลำดับนะคะ ถ้า ACB เท่ากับ 68 เขาเขียนมาให้เราในรูปแล้วเนาะ เขาบอกว่าให้เราหาขนาดของมุม APB นะคะ เราก็ไปดูก่อนค่ะว่า APB มันอยู่ตรงไหนของรูปนะคะ ก็คือตรงนี้ถูกไหมที่ครูทำ ไฮไลท์สีเหลืองไว้นะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหานะคะ เรามาดูกันเลยว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ถึงจะไปหา APB ที่โจทย์ถามหาได้นะคะ เริ่มจากอันนี้แหละค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีนิดนึง ตรงเนี้ยที่ครูทำเป็นไฮไลท์ไว้เนี่ย นะคะ ก็คือคอร์ดถูกไหมคะ แล้วก็มุมตรงเนี้ย มุม 68 องศาตรงเนี้ยมันคือมุมภายในส่วนโค้งที่ตรงข้ามกับคอร์ดสีเขียวอันนี้ถูกไหมคะ เราก็ใช้ทฤษฎีบทที่ 16 ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ในเมื่อตรงเนี้ยมันเป็นคอร์ด แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงที่ครูขีดอยู่เนี่ยมันคือเส้นสัมผัสใช่ไหมคะ เส้นสัมผัสนะคะ เราก็จะได้ว่า ตรงเนี้ยจะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 68 องศา ถูกไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ ตรงเนี้ยก็เป็นเส้นสัมผัสเนาะ แล้วมันก็เป็น เส้นสัมผัสที่กับคอร์ดตรงเนี้ยมันทำมุมกันใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 68 องศาด้วย ถูกไหมคะ ก็คือตามทฤษฎีเลยว่ามุมที่เกิดจากคอร์ดแล้วก็เส้นสัมผัสนะคะ68 2 อันเนี้ยคือมุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัส มันจะมีขนาดเท่ากับมุมภายในส่วนโค้งที่มันตรงข้ามกับคอร์ดนั้นถูกไหมคะ บังเอิญว่า2อันเนี้ย มันเป็นมุมที่เกิดจากคอร์ดสีเขียวนะคะ แล้วก็ทำมุมกับเส้นสัมผัส เช่นเดียวกันมุมภายในส่วนโค้งตัวเนี้ยก็ตรงข้ามกับคอร์ดสีเขียวพอดีนะคะ ดังนั้นก็ใช้ทฤษฎีบทที่ 16 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเขียนเป็นความกันเนาะ เป็นข้อความกันนะคะ เราก็จะได้ว่า B A P นะคะตรงนี้นี่ B A P เท่ากับมุมอะไรคะ A B P นะคะ เท่ากับกี่องศาคะ เท่ากับ 68 องศานะคะ ที่เท่ากับ 68 เพราะอะไร เดี๋ยวเราก็เขียนเหตุผลกำกับไว้ด้านหลังนะคะ ก็คือว่า มุม ที่ เกิด จากคอร์ด และ เส้นสัมผัส นะคะ ก็คือตรงนี้เนาะ มุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัส จะ มี ขนาดเท่ากับอะไรคะ มุม ภายใน ส่วนโค้ง ที่ตรงข้ามกับ คอร์ด นั้น ถูกไหมคะ โอเคเนาะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็คือแค่ใช้ทฤษฎีบทที่ 16 แค่นั้นเองนะคะ มองรูปแล้วก็แบบเห็นได้เลยเนาะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันค่ะ APB นะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยม เรารู้มุม2มุมแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรเลยที่จะหาสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเราก็มาหาคำตอบได้เลย จะได้ว่า APB ของเราจะเท่ากับอะไรคะ 180 องศา ลบกับ 68 บวกกับ 68 ถูกไหมนะคะ เพราะว่ามุมภายในรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากับ 180 องศา การจะหามุมที่เหลือเนี่ยก็แค่เอา 180 ไปลบกับมุมที่เรามีอยู่แล้วถูกไหมคะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ 180 ลบกับ 68 บวก 68 เป็นเท่าไหร่เอ่ย 120 บวก 16 เป็น 136 นะคะ ก็จะได้ว่า APB ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 44 องศานะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเราใช้ความรู้เรื่อง มุมภายในรูปสามเหลี่ยม นะคะเป็นอันจบ 1 ข้อ ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมคะ ก็คือแค่ใช้ทฤษฎีบทที่ 16 แล้วก็ใช้ความรู้เรื่องมุมภายในรูปสามเหลี่ยมแค่นั้นเองนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ที่ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ด้วยความรวดเร็วนะคะ ตัวอย่างที่ 2 มีทั้งหมด 3 คำถามด้วยกันนะคะ ก็คือให้หาขนาดของมุมนะคะ ข้อ 1 2 3 ตามลำดับเนาะ เราดูรูปตัวอย่างที่ 2 ค่ะนะคะ เราก็จะเห็นว่าในรูปของเราเนี่ยมีเส้นสัมผัสนะคะ ที่จุด A และเส้นสัมผัสเนี่ย ก็ทำมุมกับคอร์ดใช่ไหมคะ ซึ่งขนาดของมุมเนี่ยมี 2 แบบด้วยกัน คอร์ดฝั่งซ้ายเนี่ยทำมุมกับเส้นสัมผัส 75 องศา ส่วนคอร์ดตรงขวามือที่ครูขีดอยู่เนี่ยทำมุมกับเส้นสัมผัส 60 องศาใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้ประโยชน์ จากตรงนี้ยังไงนะคะ เริ่มจากคำถามแรกกันก่อนเลยค่ะ คำถามแรกนะคะ ถามว่า BAC เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาต Copy ไปวางอีกหน้าหนึ่งนิดนึงนะคะ กระดาษน่าจะไม่พอเนาะ อ่ะ ข้อที่1นะคะ โจทย์ถามว่า BAC เท่ากับเท่าไหร่เนาะ ข้อนี้ก็ไม่น่าจะยากนะคะ BAC คือตรงไหนคะลูก ลองมองในรูปแล้วหาให้เจอ BAC คือตรงนี้นะคะ ที่ครูไฮไลท์สีฟ้าไว้ถูกไหม BAC BAC ของเราจะเท่ากับอะไรเอ่ยนะคะ นักเรียนก็สังเกตว่า ตรงเนี้ย มันเป็นเส้นตรงนะคะ 3มุมเนี้ยจะรวมกันเป็นมุมตรงถูกไหมคะ นักเรียนก็ใช้ความรู้เรื่องมุมตรงในการหาค่าของมุม BAC ได้ถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่ามุม BAC ของเราเนี่ยเท่ากับ 180 ลบกับ 75 บวก 60 ถูกไหมคะ เพราะว่ามุมตรงเนี่ยรวมกันจะมีค่าเป็น 180 องศาถูกไหม ดังนั้นในการหามุมที่เหลือก็คือเอา 180 ไปหักกับมุมที่เรารู้ถูกไหมคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย 75 บวกกับ 60 ก็คือเป็น 135 นะคะ 180 ลบกับ 135 ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย 70 เป็น 45 องศานะคะ ข้อนี้ที่เราหาคำตอบได้ก็คือใช้ความรู้เรื่องมุมตรงเนาะ ไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะคำถามที่2ครูถามว่ามุม ABC มีขนาดเท่าไหร่นะคะ เราก็ไปดูในรูปก่อนว่ามุม BAC อยู่ตรงไหนของรูป B ไม่ใช่ ครูพูดผิดนะคะ มุม ABC เนาะ ABC ก็คือตรงนี้นะคะ ที่ครูทำไฮไลท์สีแดงไว้นะคะ เราจะหามุมตรงนี้ได้ยังไง นักเรียนสังเกตค่ะว่า มุม ABC เนี่ยมันเป็นมุมภายในส่วนโค้งค่ะ แล้วมันอยู่ตรงข้ามกับคอร์ดอะไรคะ มันอยู่ตรงข้ามกับคอร์ด AC หรือคอร์ดทางขวาที่ครูกำลัง ชี้อยู่ ถูกไหมคะ มันเป็นมุมภายในส่วนโค้งที่ตรงข้ามกับคอร์ด AC ดังนั้นมุม ABC จะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะลูก เท่ากับ 60 องศาถูกต้องนะคะ ที่เท่ากับ 60 องศา ก็เพราะว่ามันเป็นมุมภายในส่วนโค้งที่มันอยู่ตรงข้ามกับคอร์ด AC ถูกไหมคะ ซึ่งคอร์ด AC เนี่ยมันทำมุมกับเส้นสัมผัส 60 องศา ดังนั้น2ส่วนเนี่ยมันก็เลยมีค่าเท่ากันถูกไหมคะ ตามทฤษฎีที่ 16 นะคะ ส่วนข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 ถามว่ามุม ACB มีขนาดเท่าไหร่นะคะ เราก็ มาดูในรูปก่อนว่ามุม ACB คือมุมอะไรเอ่ย มุม ACB คือตรงนี้นะคะ ตรงไฮไลท์สีชมพูที่ครูทำไว้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามุม ACB เนี่ยมันเป็นมุมภายในส่วนโค้งถูกไหมคะ แล้วมันเป็นมุมภายในส่วนโค้งที่มันอยู่ตรงข้ามกับคอร์ดอะไรคะ คอร์ด AB นะคะ ที่ครูขีดเส้นอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ดังนั้นมันก็เลยทำให้เราได้ว่า ACB ของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 75 องศาถูกไหมคะ ก็คือตามทฤษฎีเลยค่ะ มุมที่เกิดจากคอร์ดนะคะ กับเส้นสัมผัสเนี่ยมันจะเท่ากับมุมภายในส่วนโค้งที่มันอยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้นก็คือ 75 องศาเนาะนะคะ สองข้อนี้เราก็จะเขียนเหตุผลทีเดียวเลยเนาะเพราะว่าใช้ความรู้ทฤษฎีเดียวกันใช่ไหมคะมาตอบกันนะคะก็จะได้ว่า มุมที่ เกิดจากคอร์ด และ เส้น สัมผัส นะคะ จะมีขนาดเท่ากับ มุมภายใน ส่วนโค้ง ที่ตรงข้าม กับคอร์ด นั้นนะคะเป็นอันจบ1ข้อค่ะเย้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะใช้ความรู้แค่เรื่องของมุมภายในส่วนโค้งที่ตรงข้ามกับคอร์ดแล้วก็มุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสแค่นั้นเองก็คือถ้าเรารู้ศัพท์2คำนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยถูกไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาที่ตัวอย่างสุดท้ายค่ะของวันนี้นะคะแล้วก็เป็นการจบเรื่องวงกลมแล้วนะคะ ขออนุญาตเพิ่มหน้ากระดาษเนาะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายของเราวันนี้ค่ะนะคะคำถามครูถามว่ามุม BAC มีขนาดเท่าไหร่นะคะเราก็ดูตรงรูปค่ะมุม BAC คือตรงไหนของรูปเอ่ยBAC ตรงนี้ถูกไหมคะเดี๋ยวทำเป็นไฮไลท์สีฟ้าไว้นะคะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหานะคะว่ามีขนาดเท่าไหร่นะคะเราจะเริ่มทำโจทย์ข้อนี้จากอะไรก่อนนะคะนักเรียนก็สังเกตค่ะว่าในรูปของเราเนี่ยมันมีคอร์ดนะคะที่ ทำมุมกับเส้นสัมผัสอยู่นะคะ2ที่ถูกไหมคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นมุมภายในส่วนโค้งที่ตรงข้ามกับคอร์ดนี้ถูกไหมคะ มันก็จะทำให้เราได้ว่าเมื่อตรงนี้เป็น76องศา ตรงนี้ก็จะเป็น76องศาด้วย เช่นเดียวกันตรงนี้ก็จะเป็น76องศาด้วยถูกต้องไหมคะ เนาะไม่งงเนาะเพราะว่าคอร์ดตัวเนี้ยมันทำมุมกับเส้นสัมผัส ถูกไหม แล้วก็มุมภายในส่วนโค้งตรงเนี้ยมันตรงข้ามกับคอร์ดที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะคะมันก็เลยเท่ากันหมดนะคะเดี๋ยวเราเขียนอธิบายนิดนึงนะคะเราจะได้ว่า BCA เนาะ BCA กับอะไรคะ CBA เท่ากับกี่องศาคะลูก เท่ากับ76องศานะคะก็ใช้ความรู้ทฤษฎีบทที่16นั่นแหละนะคะนักเรียนก็เขียนทวนบ่อยๆค่ะมันก็จะได้จำได้นะคะเดี๋ยวเราจะเขียนเหตุผลต่อท้ายกันเนาะนะคะก็จะได้ว่า มุมที่ เกิดจากคอร์ด และ เส้นสัมผัส จะมีขนาดเท่ากับ มุม ภายในส่วนโค้ง ที่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้นนะคะ โอเคเนาะ คราวนี้ก็ไม่ได้ยากอีกแล้วนะคะ ง่ายมากเลย เราก็จะเห็นว่าบริเวณรูปสามเหลี่ยม ABC เรารู้มุม2มุมแล้ว ก็ไม่ยากเลยที่จะหามุมที่เหลือถูกไหมคะ ก็ใช้ความรู้เรื่องมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะเรามาหาคำตอบกันเลยนะคะ เราจะได้ว่า ดังนั้น B A C ของเราจะเท่ากับอะไรคะ 180 องศาลบกับลบลอลิงนะคะ ขออภัย 76 บวก 76 ถูกไหมนะคะลบเลขค่ะ 76 บวก 76 มีค่าเป็น 152 180 ลบ 152 ก็จะมีค่าเท่ากับ 28 องศา เป็นอันจบ ถูกไหมคะ แต่ก็เขียนเหตุผลบอกนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยทำไมเราถึงหามาได้นะคะ ว่ามันเท่ากับ 28 องศานะคะ ก็คือใช้ความรู้เรื่อง มุมภายในรูปสามเหลี่ยม นั่นเอง นะคะ จบแล้วเย้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยว ถ้าครูมีเวลาเดี๋ยวครูก็จะ ลงเนื้อหาในบทอื่นๆต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ